งัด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 
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผมมาแล้วครับผมวันนี้ อ่าหลังจากที่ไปซ้อมอ่าเข้าฉากแสดงนะครับผมวันนี้เด็กๆแล้วก็พ่อใหญ่ทองคำวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี มาเยี่ยมเด็กๆแต่เช้าเลยนะครับผม อ่า
ได้เหรอ
เอ้ย
ตื่นยังไงไม่เห็น
ไปจะไหนลืบลืบบ้องหยัง อู้เสียงลมพัดลมพัดก้น ลมพัดเออโอ้หูสั้นจีดีเลยผู้เบาเลย เออเออหูกลางหางขี้เอ้ยโอ้ย เอ้ยเออ เออ นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้อนรับ เอฟ ซี นะครับผมพ่อใหญ่ทองคำของเราครับอ่า ต้อนรับ เอฟ ซี นะครับผม
กล้วยมาหนีมันจะเด็ก มากล้วยมาหนีมันไง พ่อค่อยจับไป โน่น กว่าที่มดอีกเด็กอ่ะ
ดูครับผม สาวสวยของเราก็รับ เอฟ ซี เหมือนกันนะคะดูครับผม นี่ มี เอฟ ซี มาเยี่ยมหนูกับเพื่อนๆที่โรงเรียน ใจสวยใจสวย แม่แป้งก็อยู่เคียงข้างหนุ่มเลยครับผม แม่แป้ง ช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วครับผม นี่มีแม่ เอฟ ซี มาเยี่ยม บางท่านก็หยุดงาน ก็เริ่มทยอยมาเยี่ยมเด็กๆอีกสักวันสองวันพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้เราก็จะย้ายจาก อันนี้ไปที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอย่าอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับอนุบาลช้างมงคลของเราได้ครับเด็กแก๊งของเรานะครับผมในงานช้างพรุ่งนี้นะครับผม ก็คงจะมีแม่แม่ เอฟ ซี ไปต้อนรับกันแน่นหนาฝาคั่งแน่เลยครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น สาวสวยของเราปีแรกนะครับผมสาวสวยของเราปีแรก
ตอนนั้นบ่ทันมาตอนนั้นมีอยู่หาเชือกมันก็เลยจัดให้หาเชือกก่อน
แบ่งแบ่งแบ่งกันกิน
ถือให้
แบ่งกันกิน
อันนี้ของเลิศพ่อพ่อน้องเอาไปให้เลิฟน้ำ
พอน้องไปเร็ว
เอาไปให้เลิฟน้ำ ไม่ไม่ห่างเลยนะลูกนะ <laughs> ต้อง
เอาจากก่อนจากก่อนเร็วจากก่อนจากก่อน ใจสวยใจสวย
ต้องร่วมกันนี่
นี่ครับท่านมาเยี่ยมเด็กทุกๆเชือกเลยนะครับผม ขอบคุณท่านอย่างมาก อ่า นี่ปีใหม่ ใจสวยใจสวย <laughs> นี่ตอนนี้ เด็กมาถึงแล้วฝั่งนี้ก็น้องดาวอุ้มบุญนะครับผมแล้วก็น้องมิ่งนะครับผมน้องมิ่งแล้วก็พี่เดือนนะครับผม อ้าววันนี้เต้ามิ่งมาอยู่ฝั่งนี้กับเพื่อนๆนะอาคารหลังเก่าครับผมมี อ่าทั้งหนุ่มๆสาวๆรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ อ่า มีทั้งคนดังด้วย มัดดีป่ะนั่นมัดดีป่ะน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยสิ โอ้ สุดยอดแล้วครับผมวันนี้ เด็กๆเปิดโรงเรียนนะครับผมอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจเด็กๆได้นะครับผม
วันนี้น้องแหลมไม่มาค่ะน้องแหลมไปช่วยค่ะคุณหมอลงกรค่ะ
อ่า นี่น้องดาววันนี้ไปซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้วพรุ่งนี้ก็ชิวๆเลยครับหายไปเป็นแน่นอนครับผม อ่า เหมือนหุ่นสาวแก้มปองสาวพระอุด สายกิน กินเก่งตามหุ่นแล้วครับผมหุ่นดี ครับนิ่งมากนิ่งมาก ส่วนทางนี้ไม่ห่างดีกับพี่เดือนครับผมโอ้ยหยอกกันล่ะ พี่เดือนมันก็จะเป็นนุ่มแล้วหยอกก็ไม่ห่างดี เออ ดูครับ ไม่ห่างดีมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ตัวใหญ่ตัวโตมาก หุ่นไล่เลี่ย สูง เหมือนแม่ตายครับผมใหญ่ <laughs> สูงใหญ่ โอ้โห ตามิ่งของเราปีนี้ปีนี้ไม่ได้ไปงานช้างปีหน้าตกแน่นอนปีหน้าคงได้ไปแท้ๆแมนบอพญายพิก ปีหน้าได้ไปแน่นอน เออ ให้แม่ให้แม่คอยดูปีหน้าครับผมหนุ่มมิ่งไปกับเพื่อนๆแน่นอนไปกับพี่ๆ
พอมาผูกกับที่ลืมมาแต่ของขาวันแล้ว
นะครับ
พอพ่อยายจะพยางอกขา อ๋อผูกกะทิลืมข้าวไงหลายหมื่นเนาะ
ได้เล่น
อาบน้ำยังไม่แห้งเลยมาที่มือ
กระดิบกระดิบกระดิบ กระดิบกระดิบกระดิบ ดูตาเพิ่น
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะพาเด็กๆเดินทางไปที่สุรินทร์เนาะหลังจากซ้อมการแสดง
ทางนู้นส่วนทางนี้จูจีกันอยู่โรงเรียน ทางนี้จูจีกัน <laughs> จูจีนู่น ขอกินอย่างเดียวเลยครับ อ่าขอกินอย่างดีเลยครับ ส่วนทางนี้นะครับผม ส่วนทางนี้ ลูกสาวของผมเองครับผมทางนี้ก็ก็ นี่ครับชายเลิฟพี่ฟ้านะครับผม แล้วก็เลือดรักนะครับ อาคารหลังใหม่นะครับผม เรามีคู่หนุ่มสาวมาอยู่ด้วยครับ วันนี้แม่แป้งกับพ่อใหญ่ทองคำครับผม นี่หนุ่มหล่อของเรา ลูกสาวจะตื่นเต้นนะครับพรุ่งนี้จะไปงานช้างแล้ว ไปมวนไปยาวอยู่งานสร้างแล้วสายสายจวดสายจวด รับรองว่า มวนแต่แท้ครับผม สนุกแท้สายจวดไปนั่มบ่นี่ ผู้บ่าวเลิบก็ไป ผู้บ่าวโอ้ผู้บ่าวเลิบกับผู้สาวสายจวด อย่าลืมเขาเป็นกำลังใจเลยครับเด้อพรุ่งนี้นะครับผมจะเดินทางครับช่วงบ่ายๆพอดีเพราะช่วงเช้าจะเข้าฉากซ้อมซ้อมแสดงเสร็จแล้วก็ จะทยอยไปงานช้างนะครับผม ขึ้นรถก็เอาไปกับน้องดาวนะครับผมปีใหม่
ไปสี่เชือกสี่เชือก
ไปที่เชือก
อัดไปหมดเลยเรื่องของปัดเก็บเรื่องเลิกอัดไปเทียเดียวเลย อัดไปเลยสี่เชือกเปลี่ยนเลย
ปาดถูกจะได้ที่ไปสุดกัน
วันนี้ของ เลิศลักกับพี่คุณก็ เลิศลัก
มันมันจะใส่ไปได้ไหมครับก็ดูตรงพรุ่งนี้นะครับผม
ไปได้ สร้างปากเก็ตกับบ่ได้ตัวนึงสร้างปากเก็ตตัวน้อย
ตัวตัวเล็กอยู่แต่ว่ารถ
คิดน้ำผู้เดียวนั่นน่ะ
รถไม่ยาวนะรถ
คิดน้ำเลิก
ขนาดบัวบานขึ้นไปยังเกือบสุดท้ายน่ะ ช้างตัวนี้ใหญ่กว่านี้อีกผมว่ากลัวใช่เลยผมเขาไปบ่หมดน่ะ
บ่รู้บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดต้องรอเบิ่ง
ผมว่าใส่ไปคงสิบ่ได้ดอก
เพิ่นสิไปจั่งใด
เพราะว่าเขากั้นกั้นตรงข้างหน้า ข้างหน้าตรงที่กั้นน้องดาวถอยหลังมานะขยับถอยถอยหลังมานะถ้าเอาไม้ออกนี่จะหมดอยู่เพราะว่าช้างจะได้ขยับไปข้างหน้า พอดีมีของมีอะไรเยอะด้วยกลัวกลัวช้างที่ต่อกับ อัน ช้างแม่แก็บ เพราะว่าช้างเป็นช้างตัวใหญ่ กลัวถ้าใช่เลือบอยู่หลังก็จะกลัวไม่สุดเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผมพรุ่งนี้ว่าจะเป็นไงแล้วก็ถ้าไปได้ก็ก็อัดไปถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็วิ่งสองเที่ยว งั้นบอกภาษาปีแต่ว่าแต่ต่อดากสร้างหน่อยก็จังมูลุ่นปีใหม่น้องดาวสีได้แค่เพราะว่าช้างตัวเล็ก อัดได้มีช้างตัวใหญ่อีกหนึ่งเชือก ไปดูว่าพรุ่งนี้ ว่าจะไปได้ นิ่งเลยครับนิ่งแล้วนิ่งแล้ว ฝากกันเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เด็กๆจะเดินทางนะครับผม จะเดินทางแล้วพรุ่งนี้ไปงานช้างไปงานช้างครับคุณตาพริกจะไปหรือเปล่า
ไปไหนไปไหนพ่อเสม อยากไปอยู่ แต่ไม่ได้ไป
เป็นหยังคือบ่ได้ไป
เนี่ย
ส่งแม่สีไปสิ
ยาก เป็นย้ายสีไปแทน
เนี่ย
ดูครับ ปีนี้น้องมิ่งไม่ได้ไปปีหน้ารับรองว่าได้ไปกับเพื่อนแน่นอน พี่หน้าไปรถส่วนตัวเลยเห็นบอกคุณตาพิก ดูครับ สายจวดสายกินนะคะนี่ ตอนนี้แม่แม่ เอฟ ซี ก็ยังไม่กลับนะครับเพราะว่าแม่ เอฟ ซี มาเยี่ยมเด็กๆก็ ขอบพระคุณท่านมากๆนะครับผมที่รักและเมตตาแล้วก็ได้เข้ามาเยี่ยมเด็กแก๊งอนุบาลช้างของโขงของเรานะครับผมท่านความรักเมตตาและรักน้องๆช้างเราทุกเชือกนะครับผมก็ท่านขับก็เดินทางด้วยสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยถึงบ้านถึงเรือนของท่านนะครับผม คุณที่มาเยี่ยมก็ยินดีต้อนรับแฟนคลับผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมา เยี่ยม เด็กๆได้แล้วนะครับผมไปที่งานช้างแล้วกลับกลับกลับมาจากงานช้างช่วงโอ้ใกล้จะถึงปีใหม่ก็ยินดีต้อนรับ F ผู้ใหญ่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับผมมาเยี่ยมเด็กๆได้นะครับช่วงปีใหม่พอดีก็ใกล้จะถึงวันเกิดลูกสาวแล้วครับผมสองมกราก็มาเยี่ยมเด็กๆได้นะครับผมวันเกิดสาวปีของเรานะครับผมด้วยนะครับผม อ่าช่วงปีใหม่เราก็จะมีอ่าจับของขวัญฉลากกันนิดๆหน่อยนะครับผม เด็กๆก็ได้มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนี่คงมีเกมการละเล่นสนุกๆแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมแน่นอนครับผม อ้อย พ่อใหญ่เป็นหยังมื้อนี้พ่อใหญ่คือคือคักแต่มื้อนี้ อ่า <laughs> พ่อใหญ่คึกแต่เมื่อวานเพิ่นบ่ทันคึกมื้อนี้เพิ่นคึกเด้มื้อนี้ เพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศใหม่แล้ว อ่า เดี๋ยวครับ สาวปีเราเมื่อเช้าก็ไปเข้าแสดงซ้อมช้างนะครับติดโอ้พ่อใหญ่ทองคำมากเลยสาวสาวตัวเล็กของเราติดดิ่วข้างไม่ไปไหนเลยนะครับผม อ่า ชอบพ่อใหญ่ทองคำแล้วสาวน้อยของเราเข้าได้กับทุกเชือกแล้วรักช้างเด็กช้างใหญ่นะครับผม <laughs> ลูกไส้ลูกไส้เป็นจังไดนั่นคือคักแล้ว พ่อพด <laughs> โอ้ย วันนี้ คึกคักนะครับผม อันเพิ่นอยู่ติดกับผู้สาวแหละเพิ่น รักผู้สาวแป้งเด้เพิ่นน่ะชอบแล้ว มาอยู่ใกล้กันทุกวันเกิดความรักใคร่นะครับผมเดี๋ยวครับ <laughs> พอพดเพิ่นว่าโอ้ยเด็กหน่อยมาอ่านโอ้ผู้ใหญ่ อ่านแม่แม่มาอ่านร้อยรักกันในโรงเรียน ที่ท้องกลางโรงเรียนได้เพิ่นว่าพอพดเพิ่นว่า
พูดเหมือนกันดีนะมัน ช่วยตัดผมมัน เป็นยังไงเนาะ ไล่สิ
คลิปครับผม อ่า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับเอาบ๊ายบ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 ายใจสวยใจสวยใจสวยกันเสียงเสียงหน่อยเร็วเสียง อ่า เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ